โอเคครับกราบสวัสดีชาว minenonny ทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ minenonny นะครับผม หัวข้อในวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องไข่ผำกันนะครับ ไข่ผำหรือว่าไข่น้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นพืชน้ำขนาดเล็กเม็ดกลมๆคล้ายๆไข่ปลากระจายคลุมเหนือผิวน้ำเป็นแพมักจะอยู่ตามแหล่งน้ำสะอาดที่เป็นน้ำนิ่งจัดเป็นพืชดอกไม่มีรากและใบชาวบ้านนิยมนำผำเนี่ยไปประกอบอาหารกันตั้งแต่สมัยโบราณกาลเช่นแกงผัดหรือว่าใส่ส่วนประกอบของอาหารอื่นๆเพื่อเพิ่มรสชาติให้มีความหอมมันอร่อยมากยิ่งขึ้น ส่วนทางด้านประโยชน์ของไข่ผำเนี่ยก็อย่างเช่นโปรตีนที่สูงมากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตอนแห้งมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนและยังอุดมไปด้วยสารอาหารจำเป็นอีกมากมายเช่นเหล็กแคลเซียมและก็สังกะสี ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกระดูกการไหลเวียนโลหิตและก็เพิ่มภูมิคุ้มกัน มีวิตามิน บี นะครับ บี สิบสอง ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองซึ่งไม่พบในผลิตภัณฑ์จากพืชตามธรรมชาติชนิดอื่นๆมีวิตามิน เอ ลูทีน ซีแซนทีน แล้วก็ช่วยบำรุงในสายตาด้วย มีวิตามิน ซี วิตามิน อี วิตามิน เค และสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆในระดับที่สูงมากๆย่อยง่ายไฟเบอร์สูงดีต่อระบบการย่อยอาหาร และนอกจากนี้นะครับผมแคลอรี่แป้งน้ำตาลและไขมันนั้นยังต่ำอีกมากๆนะครับเหมาะกับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักยิ่งไปกว่านั้นผำเนี่ยยังช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากอากาศ ได้เทียบเท่ากับป่าที่สมบูรณ์ในพื้นที่ที่เท่ากันอีกด้วยนะครับ นับได้ว่าไข่ผำเนี่ยกลายเป็นสุดยอดซูเปอร์ฟู้ดเพราะว่าอุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุไฟเบอร์โปรตีนมีคุณค่าทางโภชนาการอย่างครบถ้วนสูงมากที่สุดในอันดับต้นๆของโลกอีกทั้งยังเป็นอาหารแห่งอนาคตเพราะว่าเจริญเติบโตได้ไวใช้ทรัพยากรการผลิตค่อนข้างที่จะต่ำและก็โภชนาการทางสุขภาพนั้นก็สูงมากๆอีกด้วยนะครับ แล้วก็จบกันเป็นเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับเรื่องราวของไข่ผำหรือว่าไข่น้ำกันนะครับหากเพื่อนๆชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ minenonny ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผม minenonny ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ ขอทุกวันเป็นวันที่โชคดีครับ